สวัสดีค่ะ มาพบกับเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการชงโกโก้ลาวาค่ะ จะเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงโกโก้นะคะ วันนี้ใช้เป็นโกโก้ยี่ห้อดัทค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำร้อน นมข้นหวาน แล้วก็นมสดรสจืดค่ะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ตวงผงโกโก้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน ห้ามิลลิลิตร นะคะ คนให้โกโก้ละลายนะคะ ใส่นมข้นหวานค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ คนให้โกโก้เป็นลักษณะที่เหนียวๆนะคะ โอเคค่ะ พอได้แล้วเราก็เตรียมในส่วนของน้ำแข็งเลยค่ะ แก้วใช้ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เทนมสดลงไปเลยค่ะ นมสด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ชงง่ายมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมลองชงทานที่บ้านดูหรือว่าสูตรนี้สามารถปรับ ทำขายได้เลยนะคะ พอได้นมสดแล้วเราก็เทโกโก้ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้ลาวาแก้วยี่สิบสองออนซ์ของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ